เอาละครับมาพบผมช่อง Mothijiro กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาเล่น map ห้ามเหยียบน้ำกันอีกเช่นเคยนะใน อี พี ที่สองนี่ผมไปทำบ้านเบื้องหลังมายังไม่เสร็จเลย นี่เนาะก็ผมได้ทำเตียงให้พี่โอมแล้วเนาะ เตียงอยู่ไหนพี่โอม
ไม่ได้ทิ้ง
โอเค เราจะเอ่อ ไปนู่นมา ไปไปไปลาเนื้อสัตว์ไปมา ไปไหน ไปละ
ให้ก่อน
นอนนอนนอนก่อนพี่โอม
นอนนอนนอน
เอาเอา sleep at night ไม่ไหนเดียว ในนอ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 นไม่ได้อะ ไม่ปี อะไรครับ
นอนได้แล้ว
โอเค ถ้าเรา มอดว่าต้องไปทำเตียงทำลองอีกเตียงนึง เออเดี๋ยว เดี๋ยวเขาตัดมา นี่ผมครับดูเกินนะครับตอนนั้น นี่เดี๋ยวมอดก้อนหนวด เออได้ถ่ายมาสามหกก้อนเนาะ ผมไปหาถ่านทางนู้นเนาะ พายเรือไป พายเรือได้เออพี่อมทำเรือมาจะลงได้ลงน้ำได้
ทำไปไหนอะ
เออ นี่เรือนี่
ทำข้ามฟังอะ
อ่าแป๊บนึง เรือมันยังไงนั่น ไม่ไม่พอพี่อม มา น้องหลุดลอย
คือไปเจอเรามอดไปหา
โอ้โอ้กันมา
ไปหารูตรงไหน
อะไร ลูกที่เปิดระเบิดอ่ะ
เมื่อเราไปเลยก็ได้พี่แต่เดี๋ยวพี่จะทำห้องผีเอง
ทำเรือเองอ่ะ
ไม่ใช่กองคาบได้ปะนี่
โอเค อืมใครให้ใครครับปุ่มไปวะ ปุ่มนี่ไรค่ะกู เออ ซึ่งครับมาเพื่อเพื่อครับล่ะ กันเยียบ อย่างไรแกอันเดียวเอาไป ไม่เพื่ออันเดียวเราเดี๋ยวไปตัดไม้เลย ตัดมือครับไม่ใช่ตัดอะไรครับ ตัดมือเนาะ พี่ผมคว้านอยู่ที่พี่อมเลยมา
ไม่มีเลยอ่ะ
แครอทอ่ะ
ที่เรายังอยู่
ยังไม่มั้งวะ
ไม่มีเลยไม่ได้ตัดเลย
เออลงน้ำได้เนอะครับถ้ามีเรือ
เราจะพูดภาษากลางหรือภาษาใต้กันดี
แล้วแต่ตา
อุ้ยเจอแมวเจอตะกั่ว
นี่ไม่ได้เหยียบน้ำทีนอนทุกคน โอเคพายเรือ เอ้ย โอ้โหแซลมอนเนื้อปลาชั้นดีแห่งโลกเลย อย่า อย่าลงบนน้ำนะ โอ้โห กลับ กลับเดี๋ยวกลับ กลับ ถือว่าโกงถือว่าโกงไม่เหยียบเรือพี่อมซอมบี้ซอมบี้
มันอยู่ไหน
ตรงนี้
ถ้ามันทิ้งเรา
กามันไม่ได้มันอยู่ใต้น้ำ
ลอยมันอยู่มาบนน้ำ
ทุกคนครับ จบคอนเทนต์ครับ
อีมอดแรงอ่ะ แรงคอนเทนต์
โอ้โห จบคอนเทนต์ครับ จบคอนเทนต์ห้ามเหยียบน้ำครับ จบแล้วใน อี พี สองครับ เจอกันใหม่ใน part คลิปหน้าครับ บาย